สวัสดีค่ะ สวัสดี ทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาทุ่งนานะคะ เราจะมาเกี่ยวข้าวค่ะ มาเกี่ยวข้าวด้วยกันนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงทุ่งนาแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็น สวนยางพารานะคะ เดี๋ยวพาแวะมาดู สวนยางพาราก่อนค่ะ ดูนะคะ มีน้ำยางด้วย อันนี้หยอดกรดเรียบร้อยแล้ว จุ้มจุ้มจุ้ม เดี๋ยวก็ได้เก็บไปขายแล้วค่ะ สวยมากค่ะ อันนี้แต่งกิ่งต้นยางพารานะคะ ไปค่ะ เดินไปหารถเกี่ยวกัน เดินก็เหนื่อยแล้วค่ะ ทุ่งนานี่คือที่เราจะเกี่ยวหมดเลยนะคะ แล้วก็นู่นไปถึงนู่นแหละ ประมาณ30 ถึง 40 ไร่นี่แหละ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่ากี่ไร่ แต่ไม่ใช่นาเราหรอกค่ะ นาเขา ดูบรรยากาศนะคะ ข้าวออกรวงเหลืองอารามแล้ว เราก็จะเดินตามหา รถเกี่ยว เดินจนเมื่อยแล้วค่ะ ไปค่ะ เดินเป็นเพื่อนกัน เดินต่อค่ะ ข้าวสวยไหมคะ ข้าวสวยมากค่ะ แดดร้อนมากเลยนะคะ
งานอีกก่อนแล้ววะ
งานไหน
ทุกขยอม นี่แหละเออผม ปวดนะเอาบังตักนัง
มาดูพี่แฟมแฟมนะคะ พี่แฟมมาเกี่ยวข้าว
นะกล่องแม่ เออ
แฟมสวัสดีครับ
เออนั่น เออ
โลแหละ
โอ้ย เจ้าเอ้ย มึงนี่ มึงไปเดียวนี่ มาหาเอิญ